วันนี้หัวข้อเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคต เวลาที่เราคบกับใคร พวกเรามีใครไหมไม่นึกถึงอนาคตเลย อนาคตเนี่ยไม่ต้องนึกถึงเลย เรารักกัน เรา happy เราโอเค อ่า เรามีความสุขก็พอแล้ว ฉัน happy ที่มีเธอ ทำไมอ่ะ คุณรู้ว่าเขาควรจะได้สิ่งที่ดี หรือมีหน้าที่การงานที่ดี ดูเหมือนคุณจะไม่พยายามอะไรเลย คุณจะอยู่กับที่ คุณไม่พยายามที่จะทำอะไร แต่คุณบอกว่า เฮ้ย เรามีความสุขกันแล้ว ในแต่ละวันที่เรามีกันและกัน แฟนผมบอกเลิกนะ เพราะเหตุผลที่บอกกับผมว่า อนาคตผมมันไม่มีพอสำหรับเธอ ผมเสียใจมาก พยายามพูด พยายามให้คิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา แต่เธอกลับพูดว่าถ้ามันดีจริง เธอคงไม่เลิก ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ผิดครับ ไม่ผิด ถ้าจะเลือกสิ่งที่สิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสม อ่า จะบอกว่าดีกว่าเนี่ย ถ้าดีกว่าต้องมองว่าดีกว่าเพราะอะไร เราโฟกัสเรื่องอะไรที่บอกว่าดีกว่านะครับ สิ่งที่อยากได้ เออ เออ สิ่งอยากได้ดีกว่านะฮะ ผมไม่อยากเปรียบเทียบใครกับใครว่าใครดีกว่าใคร บางทีมัน มัน มันต้องเปรียบเทียบในเรื่องเจาะจงนะครับ บางทีคนมีตังอาจจะไม่ ไม่ดีในเรื่องบางเรื่อง ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของการมีตัง แต่เราต้องเข้าใจ concept มันนิดนึงว่า เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปจากเรา โดย โดยสิทธิ์ของเขา โดยความ อ่า โดยสิทธิ์อันชอบธรรม อ่า ที่เขายังไม่แต่งงาน อันนี้โอเค เมื่อคุณคิดอย่างเงี้ยคุณจะเครียด แต่ถามว่าเขาผิดสำหรับใจเขาไหม เขาไม่ผิดครับ เพราะเขาทำในสิ่งที่ใจเขาต้องการ และคนเราเกิดมาเพื่อที่ทำให้ตัวเองมีความสุข ดังนั้นถ้าเขาเกิดมาชีวิตหนึ่ง ทำไมเขาต้องทนอยู่กับความทุกข์ด้วย ซึ่ง ซึ่งเคสนี้นะฮะ คุณผู้ชายคนนั้นเลยนะฮะ ผมขอบอกตามตรงว่า ผู้หญิงคนนี้ข้อแรกเลยนะ ในความคิดผมแล้วกัน ในความคิดหลักการนะครับ ไม่ผิด ไม่ผิดนะฮะ ข้อสองนะครับ มันบอกได้อย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวพอสมควรฮะ จิตใจอ่อนไหวพอสมควร น่าสนใจอย่างหนึ่ง คุณผู้ชายคนนี้นะฮะ ผมขอพูดตรงๆนะอย่างหนึ่งคือ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคุณดูเหมือนจะเป็นคนที่ถูกนะ สิ่งที่สำคัญน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมอ่ะ คุณรู้ว่าเขาควรจะได้สิ่งที่ดี คุณรู้ว่าเขาอยู่ในที่ที่สูง คุณรู้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ควรจะได้รับเอ่อผู้ชายที่ที่ที่มีมีฐานะหรือว่าหรือมีหน้าที่การงานที่ดี ดูเหมือนคุณจะไม่พยายามอะไรเลย คุณจะอยู่กับที่ คุณไม่พยายามที่จะทำอะไร แต่คุณบอกว่าเฮ้ยเรามีความสุขกันแล้ว ในแต่ละวันที่เรามีกันและกัน เรามีความสุขกันแล้ว มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายอย่างหนึ่งนะฮะ ว่าเยบอกผู้ชายทุกคนแหละนะครับ ว่า ถ้าผู้หญิงนะ เขาจะคบกับใคร อนาคตเป็นเรื่องที่สำคัญนะ จะให้อยู่ กินแกลบ หรือว่าผู้หญิงต้องเลี้ยงเรา หรือว่าผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายดูแลเรา โอกาสสูง ที่เขาจะเลิกกับเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายจริงๆ power พลังอยู่กับผู้หญิง คุณก็หมดความเป็นผู้ชายระดับหนึ่ง ในเมื่อเขาให้โอกาสคุณแล้วในการที่ คุณจะทำอะไรเพื่อเขา หรือว่าให้โอกาสที่คุณเป็นแฟนเขา สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรจะทำ มันคือควรจะพัฒนาชีวิตคู่ของคุณไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ความสุขไปวันๆ และถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ไฟท์อยากจะสู้เพื่อผู้หญิงคนนี้ ทำไมคุณปล่อยให้ เหตุการณ์ต่างไปยุยงผู้หญิงคนนี้ได้ขนาดนี้ คุณพยายามแค่ไหนแล้ว คุณสมบัติผู้ชายที่ดี ที่พระเจ้าสร้างมา ตั้งแต่เรายุคดึกดำบรรพ์ คือ หน้าที่ปกป้องผู้หญิง หน้าที่ดูแลพวกเขา นี่คือหน้าที่ของลูกผู้ชาย พระเจ้าให้พลังคุณมา พระเจ้าให้พลังเรามา เพื่อที่เราจะได้ปกป้องสตรี และผู้ที่อ่อนแอกว่า พลังที่คุณมีที่ดีที่สุด มันก็คือการดูแลคนที่อ่อนแอกว่า นี่แหละคือผู้นำ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ Live to Love มันๆแบบนี้นะฮะ ขอบคุณครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งนะฮะ